สี่ลีกดังของยุโรปไปต่อกันที่ฟุตบอลลีกสูงสุดของกรีซเมื่อคืนที่ผ่านมาครับจ่าฝูงโอลิมเปียกอสก็ทำแต้มทิ้งห่างทีมอันดับสองออกไปเป็นแปดคะแนนแล้วครับ ฟุตบอลลีกสูงสุดของกรีซเมื่อคืนที่ผ่านมาครับทีมจ่าฝูงโอลิมเปียกอสในชุดขาวแดงรับการมาเยือนของพันเซอร์ไรกอสครับ นาทีที่ห้าสิบสองครับหลังจากเริ่มครึ่งหลังได้เพียงเจ็ดนาทีมาโกแพนทลิชครับก็ยิงให้เจ้าถิ่นโอลิมเปียกอสขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ครับจิ้มเสียบมุมเข้าไป แต่ว่านาทีที่ห้าหกสิบห้าครับทางด้านทีมเยือนพานเซอร์ไรกอสนั้นมาตีเสมอได้ครับเมื่อได้ลูกที่จุดโทษแล้วก็เป็นเจียกอสเจียอาดิสยิงจุดโทษเข้าไปไม่พลาดครับตีเสมอให้กับทางด้านพานเซอร์ไรกอสทีมเยือนเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่ง หลังจากนั้นเพียงแค่สองนาทีครับทีมเยือนพาเซนไรกอสนั้นก็พลิกขึ้นนำเป็นสองต่อหนึ่งครับจากการยิงของจิออจิอาดิสคนเดิมครับ แต่ว่าเจ้าพานโอลิมเปียกอสก็ไม่เสียขวัญครับอีกสามนาทีต่อมานาทีที่เจ็ดสิบก็มาได้ลูกที่จุดโทษบ้างครับ แล้วก็เป็นทางด้านของอัลเบิร์ตวิเอรานั้นรับหน้าที่ยิงจุดโทษเข้าไปจังหวะแรกนั้นยิงประตูไปแล้วแต่ว่าผู้ตัดสินนั้นให้เป็นจุดโทษครับแต่ว่าก็ยังยิงเข้าไปอยู่ดีครับทางด้านอัลเบิร์ตวิเอราตีเสมอให้กับโอลิมเปียกอสเป็นสองต่อสองถึงนาทีที่แปดสิบห้าครับสกอร์ขยับเป็นสามต่อสองแล้วก็เป็นประตูของเจ้าถิ่นโอลิมเปียกอสครับจากการยิงของมาโกแพนทลิสเป็นประตูที่สองของเขาในเกมนี้ครับ และในนาทีสุดท้ายครับโอลิมเปียกอสมาได้ลูกฟรีคิกแล้วก็เป็นริเอราครับมิดฟิลด์ชาวสเปนยิงเข้าไปอย่างสุดสวยครับช่วยให้โอลิมเปียกอสนั้นเอาชนะพาเซไรกอสในเกมนี้ไปสี่ประตูต่อสองครับโอลิมเปียกอสก็รั้งจ่าฝูงแข่งสิบแปดนัดมีสี่สิบห้าคะแนนนำอันดับที่สองแชมป์เก่าพานาธิไนกอสอยู่แปดคะแนนแต่ก็แข่งมากกว่าหนึ่งนัดครับ จากฟุตบอลลีกในแถบทวีปยุโรปไปต่อที่ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียหรือว่าเอเชียนคัพ สองพันสิบเอ็ด กันบ้างครับเมื่อวานนี้ก็เป็นนัดที่สองของกลุ่ม ดี ไปตามดูคู่แรกกันก่อนครับอิหร่านเจอ